สวัสดีนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะมาสอน เอ่อแก้นะครับอาการกระตุกของโปรเจกต์ของเราใน Reaper นะซึ่งเพื่อนๆนะครับบางท่านอาจจะ ได้เจอมาบ้างแล้วบางทีเราเซตค่าต่างๆครบหมดแล้วนะครับ ซึ่งผมเคยได้สอนมาตั้งแต่ อี พี แรกแล้วนะผมวิธีการเซตค่าต่างๆถ้าเกิดเราเซตเรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่ยังพวกมันยังกระตุกอยู่นะเพื่อนๆหรือว่าเราไปลง Windows มาใหม่แล้วก็มาเปิดใช้งานเนี่ยนะครับผม ปรากฏว่าเมื่อเราติดตั้ง Reaper เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มันกระตุกเล่นไม่ได้เลยนะเพื่อนๆก็ หรือบางคนซึ่งผมไปเจอมาสองเคสนะครับ เคสแรกเขาก็ลง ลงโปรแกรมอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะแต่ว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะว่า โปรแกรมเขาลง driver Windows เขาลง driver ไม่ครบนะครับผมหรืออาจจะทำงานนานเกินไปทำงานแบบหลายโปรแกรมในหน้าต่างนะครับผมใน taskbar มันจะมีโปรแกรมขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยนะคือทำงานเยอะเกินไปมันก็อาจจะกระตุกได้เหมือนกันนะเพื่อนๆครับผม หรือไม่ถ้าเป็นพวกโน้ตบุ๊กถ้าเกิดเราเปิดใช้งานงานนานๆเนี่ยมันก็จะเครื่องมันจะร้อนก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้กระตุกได้นะเพื่อนๆอ่านะครับผมซึ่งวันนี้ก็จะมาสอนแก้อาการกระตุกนะครับผม ซึ่งอาการกระตุกเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีโปรเจกต์ จะมีไม่ใช่โปรเจกต์ครับเพื่อนๆจะมีปลั๊กอินมาแจกอีกนิดหน่อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามัน กระตุกยังไงนะครับสมมติว่าผมสร้าง Reaper ขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เพื่อนๆก็ นี่นะครับลองทดสอบฟังเสียงดูได้นะครับสมมติว่าเป็นชิ้นดนตรี ที่ผมสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับมันจะเหมือนกับ มันเหมือนจะหน่วงๆกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวเราลองทดสอบฟังเสียงกันดูนะครับเพื่อนๆก็ กดไปที่โปรแกรมคาราโอเกะแล้วลองเปิดเพลงหรือเปิด อะไรก็ได้ที่ทดสอบเสียงนะครับเพื่อนๆครับผม เห็นไหมครับเพื่อนๆจะมีอาการกระตุกกระตุกนะครับอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะ นี่นะครับผมก็จะมีการกระตุกประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหมือนก็มีเสียงช็อตๆด้วยนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับกระตุกแล้วก็ มีเสียงช็อตเสียงกระตุกนะครับเดี๋ยวนะครับลองฟังดูนะฮะ นี่นะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆครับมันจะกระตุกกระตุกแล้วก็ช็อตๆนะครับเราก็ปิดโปรแกรมคาราโอเกะไปก่อนนะครับ วิธีการแก้นะเพื่อนๆเข้าไปดูนะครับ ไปดูที่ dump ก็ได้ไปดูที่ music ก็ได้นะครับผมที่ดนตรีของเราที่เราสร้างโปรเจกต์ไว้แล้วก็ได้นะครับเนี่ยผมเข้าไปดูนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสังเกตดูนะครับวิธีการแก้ไม่ยากนะครับ อ่าตัวนี้ผมใช้ License Pro นะครับสังเกตดูนะครับตัวกลองนี่เป็น License Pro นะครับ ส่วน ดนตรีต่างๆเนี่ยสมมติว่าสร้างไว้หลายชิ้นนะครับก็เหมือนกันครับ ใช้ License Pro นะครับ ถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆถ้าเกิดใช้ License Pro แล้วมันไม่กระตุกไม่หน่วงไม่อะไรนะครับมันสามารถใช้งานได้ปกติก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่มันเกิดอาการแหลกหรือกระตุกแบบหน่วงๆช็อตๆแบบเมื่อกี้นี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับ ลบ License Pro ทิ้งไปเลยนะผมนี่นะ License Pro แล้วก็กด remove ลบทิ้งไปเลยนะ แล้วกดนะครับผมปิดไปเลยนะครับ นี่นี่ก็เหมือนกันนะ เมื่อเมื่อลบไปแล้วเขาจะเขาจะไม่มีปุ่มเขียวๆขึ้นแล้วนะเพื่อนๆนะนี่ก็เหมือนกันนะที่กลองก็เหมือนกันนะครับผมเลือกไปที่ License Pro ของกลองแล้วกด remove ลบทิ้งไปนะครับผม จากนั้นก็ปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับผม ซึ่งตอนนี้ดนตรีเนี่ยจะหายไปหมดแล้วนะเพราะเราลบทิ้งไปแล้วนะ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนมาใช้เป็น Bass MIDI ที่ผมเคยแจกไปนะครับ ถ้าเราใช้ Reaper สามสิบสอง บิต ก็ใช้ Bass MIDI สามสิบสอง บิตนะครับ ถ้าเราใช้ Reaper ตัว หกสิบสี่ บิต เพื่อนๆก็ใช้ Bass MIDI ตัว หกสิบสี่ บิตนะครับเพื่อนๆครับผม อ่า ทีนี้เราไปดูกันเลยนะ ซึ่งผมเคยแจกไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปหาโหลดมาได้ใน อี พี ก่อนๆนะครับผม ซึ่งก็คืออ่าเดี๋ยวนะขออนุญาตดูแป๊บนึงนี่นะครับผมเพื่อนๆครับผมเพื่อนๆสามารถไปโหลดได้ใน อี พี ก่อนๆนะครับเดี๋ยวผมอาจจะทิ้งลิงก์ไว้โหลดใหม่ก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับนี่นะเมื่อได้แล้วก็คลิกขวานะครับ เลือกแยกไฟล์ลงที่นี่นะครับ หรือว่าแยกไฟล์ไปที่ชื่อก็ได้นะครับเมื่อแยกไฟล์มาแล้วก็จะมาอยู่ที่นี่นะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับตอนนี้เป็น Reaper สามสิบสอง บิตนะผมก็จะเข้าไปที่ Bass MIDI วี เอส ที เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับเพื่อนๆครับก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะจากนั้นก็ปาดเลือกทั้งหมดนะครับคลิกขวาเลือก Copy นะครับเพื่อนๆจากนั้นผมไปที่ Drive C นะครับผมนี่นะครับไปที่ Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับผมดับเบิลคลิกซ้ายเข้ามานะมาที่ Reaper นะครับดับเบิลคลิกซ้ายเข้ามาได้เลยนะครับไปที่ วี เอส ที ที่เราสร้างเอาไว้นะผมก็ดับเบิลคลิกเข้ามานะอ่าตรงนี้นะผมจะวางตรงนี้ได้เลยก็ได้นะเพื่อนๆครับหรือว่าบางทีผมกลัวมันจะเวลาเรามีปลั๊กอินเยอะๆเนี่ยมันจะเยอะไปหมดนะผมก็สร้างใหม่นะคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆกดปุ่ม new นะแล้วก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับพิมพ์ว่า Bass MIDI นะผม B A S S นะครับหรือเราจะวางไว้ตรงนี้ก็ก็ได้นะครับ แต่ผมจะมาสร้างไว้ตรงนี้เลยนะครับเรามาคลิกซ้ายเข้าไปแล้วผมก็คลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆกดปุ่ม paste ไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ กดเครื่องหมายถูกแล้วกด continue นะครับเพื่อนๆครับโอเคนะตรงนี้เมื่อเสร็จสิ้นแล้วเราก็ไปตั้งค่าที่ Reaper ของเรานะครับ ก็ไปที่ Option เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นไปที่ปุ่ม Preference นะครับตรงนี้นะต้อง Edit ตรงนี้ สมมติว่าผมจะติ๊กลบทิ้งไว้ก่อนนะ สมมติว่ามันว่างเปล่าแบบไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็ผมกด Edit นะครับ กดปุ่ม Add ไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็ไปที่ This พี ซี นะครับ ไปที่ Drive C ของเรา ก็เลือกที่ Reaper เหมือนเดิมนะครับผมนี่ไปที่ไปตรงนี้นะครับ Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับผมจากนั้นก็ไปที่ Reaper นะครับผมนี่นะเลือกเป็น วี เอส ที แล้วกดปุ่มนี่นะ วี เอส ที แล้วกดปุ่มโอเคนะครับ อาจจะพูดไวไปสักนิดนึงนะผม เสร็จแล้วกด Clear Cache and Rescan ตรงนี้ไปนะเพื่อนๆครับผม ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วกดปุ่ม apply ไปนะครับ ตามด้วยโอเค จากนั้นเราก็มาสร้างโปรเจกต์กันใหม่นะเพื่อนๆ ก็สมมติว่าสร้างไว้หลายชิ้นเลยนะตามที่เพื่อนๆอยากจะได้กี่ชิ้นก็สร้างไปเลยตอนนี้ผมทำเป็นตัวอย่างแค่สองชิ้นนะคือเอาชุดชุดกลองมารวมไว้ที่เดียวกันเลยนะครับ ชุดดนตรีผมก็เอามารวมไว้ที่เดียวกันเหมือนกันนะครับ โอเคผมสร้างกลองก่อนนะก็กด เอฟ เอ็กซ์ ไปนะครับ License Pro เราไม่เอาแล้วนะครับเราไม่เราไม่ใช้แล้วนะเพราะมันกระตุกใช่ไหมเราก็มาที่ New นะครับ New เนี่ยครับ ก็จะมี Bass MIDI แล้วนะครับของ สามสิบสอง บิตนะฮะเรามาคลิกซ้ายเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมผมก็กด Sound Font แล้วกดมาปุ่มไฟล์ตรงนี้นะครับผมอ่า เลือกชุดกลองสดของเรานะครับกดปุ่ม Open ไปนะครับเพื่อนๆตรงนี้ผม กด No Effect ไปก่อนนะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคไปนะครับชุดกลองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ คราวนี้ชุดดนตรีของเราก็กดเหมือนเดิมครับ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็มาดับเบิลคลิกซ้ายตรง Bass MIDI นี่นะครับ จากนั้นก็กด Sound Font นะครับเพื่อนๆผมกดปุ่มไฟล์นะฮะเลือกชุดดนตรีของเรานะครับที่เป็น เอฟ สอง นะครับ ใส่ Open เข้าไปตรงนี้ผมก็ยังไม่ใส่เอฟเฟกอะไรนะ No Effect ไปก่อนนะครับเนี่ยติ๊กตรงสามเหลี่ยมนี่นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับเพื่อนๆก็จะมีเสียงแล้วนะครับตอนนี้ จากนั้นก็เดี๋ยวเรามาทดสอบกันอีกรอบนึงว่ามันกระตุกหรือเปล่านะเพื่อนๆครับผมอาจจะเซฟงานนะครับผมคลิกไฟล์ไปก่อนนะ save project ไปก่อนนะครับผมเสร็จแล้วลองทดสอบเปิดโปรแกรมคาราโอเกะขึ้นมาฟังอีกหนึ่งรอบนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับอาการ lag อาการกระตุกก็ หายไปเริ่ม smooth มากขึ้นนะครับเพื่อนๆครับผมนี่คือวิธีการแก้การกระตุกนะครับเดี๋ยวลองฟังดูนะครับผม เดี๋ยวเบาสักนิดนึงก่อนนะ จะให้ลองฟังดูนะว่ามันมันยัง lag มันยังกระตุกมันยังหน่วงๆเหมือนเมื่อครั้งแรกหรือเปล่านะครับ ซึ่งสามารถเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ อาการกระตุกต่างๆหมดไปแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมก็ จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผมเห็นไหมครับกลองก็ตีได้ตามปกติแล้วนะไม่มั่วแล้วนะครับ โอเคนะเพื่อนๆครับก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่านี่คือวิธีการแก้การกระตุกแบบง่ายๆนะครับ ทีนี้นะครับ อ่าผมจะปิดพวกนี้ไปได้เลยนะผมถ้าเกิดว่าใครเจอปัญหาอาการกระตุกอยู่นะหรือว่าเหมือนกับมีเสียงช็อตๆอยู่นะแก้ไม่ตกนะถ้าดู อี พี นี้ไปรับรองว่าทำได้แน่นอนนะครับผมทีนี้นะครับเราจะมาสอนการลงปลั๊กอินกันสักนิดหนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจว่าเคย เคยให้เพื่อนๆไปโหลดกันหรือยังนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็ถ้าลงไปแล้วก็ไม่ต้องโหลดก็ได้นะผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนี้นะเพื่อนๆนะผมนี่นะ ก็จะมีประกอบไปด้วยนะครับผม Drum Pro นะเป็นกลองนะครับผมมีสามสิบสองบิตกับหกสิบสี่บิตนะแล้วก็มีปลั๊กอินเบสตรงนี้นะครับ สามสิบสองบิตและหกสิบสี่บิตนะและอีกตัวนึงก็จะเป็น ปลั๊กอินกีตาร์นะสามสิบสองบิตกับหกสิบสี่บิตนะเพื่อนๆนะส่วน Slayer เนี่ยผมเคย เคยทิ้งลิงก์ไว้เพื่อนๆโหลดไปแล้วนะครับผมอ่ะคราวนี้เรามาดูที่ DrumPro ก่อนนะครับ เราใช้ Reaper สามสิบสอง บิต เราใช้ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น Reaper หกสิบสี่ บิต ก็ใช้ตรงนี้นะครับ ให้มันตรงกันแค่นั้นเองอ่ะผมจะเอา DrumPro ก่อนนะครับ คลิกขวาเลือกแยกไฟล์ลงที่นี่นะครับ ให้มันตรงกับ Reaper ของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะทำทีละตัวแล้วกันนะสำหรับ DrumPro ตัวนี้เราคลิกซ้ายเข้าไปได้เลยนะเพื่อนๆเห็นว่าเป็นไฟล์ .dll นะเพื่อนๆก็ไม่ต้องไม่ต้องติดตั้งนะครับผมเนี่ยตรงนี้เป็น DrumPro Instrument นะเพื่อนๆคลิกไปดูนะเห็นไหมก็จะเป็น .mse หมดเลยนะครับตามสูตรเดิมนะก็คือว่าถ้าเป็น mse ก็ต้องลากทั้งหมดนี่นะครับ คลิกขวาเลือก Copy เลยนะผมนี่นะครับ ซึ่งเราจะนำไปวางไว้ที่หน้าต่างนี้นะเพื่อนๆครับ หน้าต่างเดี๋ยวผมเปิดเป็นสองหน้าหน้าหน้าต่างไปเลยนะครับ ก็คือหน้าต่างของเจ้า Reaper นี่นะครับผมย้อนกลับไปได้นะเพื่อนๆครับ ก็คือนี่ก็คือ This พี ซี นั่นแหละครับผมเนี่ย ได C แล้วก็เข้ามาที่ Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นั่นเองนะครับผมก็คือเข้ามาที่ Reaper วี เอส ที นั่นแหละครับเพื่อนๆครับจากนั้นเราก็คลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆกดปุ่ม Paste ไปได้เลยนะครับ ตรงนี้กดเครื่องหมายถูกก่อนแล้วกด Continue นะครับผมนี่นะเขาก็จะรันเข้ามาที่นี่หมดเลยนะครับสองตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ตัวต่อไปเลยนะผมก็จะเป็นอ่าจะเป็นเจ้าเบสตัวนี้นะครับผม ปลั๊กอินเบสสามจุดสอง บิตตัวนี้นะเพื่อนๆก็คลิกขวานะเลือกเป็นแยกไฟล์ลงที่นี่นะผมนี่นะก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีแล้วนะครับ หรือว่าเคยโหลดไปแล้วก็ผ่านไปได้นะครับ นี่นะครับเราก็จะทำการรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งตัวนี้นะครับเมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็ตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่เขาจะมี library ให้ให้เราด้วยนะครับผมเห็นไหมเมื่อเราทำการติดตั้งเนี่ย library ก็จะเข้าไปอยู่ที่โฟลเดอร์ที่เราทำการติดตั้งนะทีนี้เพื่อนๆก็ตรงนี้นะมันจะมีประมาณ สามสิบแปด เมกะไบต์เพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อมีหน้าต่างเด้งขึ้นมากดปุ่ม yes ไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมานะก็ไม่ต้องตกใจนะกดปุ่มโอเคไปก่อนนะครับ จากนั้นให้ทำทำการย้อนกลับไปนะครับ ที่ลูกศรตรงนี้นะย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับเมื่อย้อนกลับไปปุ๊บเนี่ยก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้ามาใหม่นะครับผมนี่นะครับเขาจะกลับมาแล้วครับ ทีนี้ก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมเคยติดตั้งไปแล้วนะครับกดปุ่ม yes ไปนะครับ ตรงนี้กดปุ่ม next เลยได้เลยนะครับ กด I accept นะครับเพื่อนๆ กดปุ่ม next นะครับ ตรงนี้นะเพื่อนๆเขาจะไปอยู่ที่ได C Program Files นะครับ ซึ่งก็คือ หกสิบสี่ บิตนั่นเองนะครับ แต่เขาจะมาอยู่ที่ Ample Sound นะเพื่อนๆดูนะครับกดปุ่ม next ไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็กดปุ่ม yes ไปนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับเขาจะมาอยู่ที่ Program Files เหมือนเดิมนะครับ และจะมาอยู่ที่ Steinberg จากนั้นก็จะมาอยู่ที่ วี เอส ที Plugin นะครับเพื่อนๆจำไว้นะครับว่าเขาจะมาอยู่ที่ Program Files Steinberg แล้วก็ วี เอส ที Plugin แค่นั้นเองครับ กดปุ่ม next ไปนะ ตรงนี้คือเหมือนกันนะ ก็ next ไปนะเพื่อนๆนี่นะครับ Ample Sound ก็กด next ไป เขาจะตั้งค่าเราเป็น สามสิบสอง บิต แล้วก็ หกสิบสี่ บิตด้วยนะครับ ก็กด next ไปได้เลยนะครับผม ตรงนี้ Ample Sound ก็ next ไปนะครับ install ไปได้เลยนะครับ ก็จะสอนแบบไวๆสักนิดหนึ่งนะครับ แต่เพื่อนๆหลายคนก็คงจะทำได้แล้วนะครับ ก็คงจะไม่ยากสักเท่าไหร่นะพวกนี้นะครับ พยายามที่พูดไวนิดนึงเพื่อจะได้รวบรัดเรื่องเวลาสักนิดนึงนะครับ บางทีอาจจะมีเสียงรบกวนจากข้างนอกเข้าไปบ้างยังไงต้องขออภัยด้วยนะพอดีผมอยู่ติดใกล้ถนนนะครับ มันก็เลยจะมีรถขายของบ้างอะไรบ้างเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมาก็ตรงนี้เขาจะให้เราอัปเดตเวอร์ชัน Microsoft Visual C บวกเวอร์ชันเวอร์ชันใหม่นะครับ ไม่ต้องติดตั้งก็ได้นะไม่เป็นไรนะเพื่อนๆครับเนี่ยกดโค้ดปิดไปนะครับผมตรงนี้ก็กด next นะครับจากนั้นกด finish ไปได้เลยนะเพื่อนๆครับทีนี้ผมจะถอยกลับมานะผมเมื่อติดตั้งเบสเสร็จแล้วเราก็มาเป็นกีตาร์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะผมตรงนี้นะครับปลั๊กอินกีตาร์สามสิบสอง บิตตรงนี้ผมก็แยกไฟล์ลงที่นี่นะครับตอนนี้ก็จะแจกสามปลั๊กอินตรงนี้นะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นเจ้า Bassmidi ครั้งหนึ่งนะเพื่อเพื่อนๆที่ใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูจะได้รู้วิธีการนะครับนี่นะครับผมก็เป็นปลั๊กอินกีตาร์นะครับเรามาคลิกซ้ายเข้าไปได้เลยนะครับนี่นะครับ เมื่อเจอหน้าต่างนี้นะเพื่อนๆก็คลิกขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แยกไฟล์ลงที่นี่ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับอาการกระตุกการแบบหน่วงหรือเหมือนกับเสียงช็อตๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะเจอปัญหานี้ก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นด้วย Resin Pro แล้วไม่มีปัญหาอะไรก็สามารถใช้ได้ตามปกตินะครับ โอเคนะเมื่อได้แล้วก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี library ให้เหมือนเหมือนกันนะครับ ผมเนี่ยแล้วก็มาติดตั้งตรงนี้นะครับ ที่เป็น ห้าสิบหก ประมาณ ห้าสิบหก เมกะไบต์นี่เพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อมีหน้าต่างเด้งขึ้นมากดปุ่ม yes ไปนะครับอ่าโอเค กดปุ่ม next นะครับ ตรงนี้กด I accept ไปนะเพื่อนๆครับ กด next ไปนะครับ เห็นไหมครับเขาจะไปอยู่ที่เดียวกันนะคือไดรฟ์ C Program Files ซึ่งเป็น หกสิบสี่ บิตนั่นเองนะครับเพื่อนๆมาอยู่ที่ Ample Sound เหมือนกันนะครับ กดปุ่ม next ไปนะครับ ตรงนี้กดปุ่ม yes ไปนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะเขามาอยู่ที่ Program Files ซึ่งก็คือ หกสิบสี่ บิต แล้วก็จะมาอยู่ที่ Steinberg เหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัวเบสเมื่อกี้นะครับ Steinberg ก็ วี เอส ที Plugin นะครับ โอเค แล้วก็จำไว้แค่ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม next ไปนะครับ นี่นะครับ Steinberg แล้วก็ วี เอส ที Plugin นะครับ กดปุ่ม next ไปนะครับ แล้วก็ไปอยู่ที่ Ample Sound นะครับ ผมก็กด next ไปได้เลยนะ ตรงนี้นะครับ เขาจะตั้งค่าให้เรานะเป็น สามสิบสอง บิตกับ หกสิบสี่ บิตอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็กด next ไป นี่ก็ next ไปนะครับ install ไปได้เลยนะครับ ทีนี้ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าปลั๊กอิน ทั้งสามตัวนี้มันมันไม่ได้ใหญ่มากสักเท่าไหร่นะ สำหรับ อี พี ต่อๆไปเนี่ยผมก็จะค่อยๆทยอยแจกไปเรื่อยๆนะผมมีปลั๊กอินอีกเยอะแยะเลยนะครับ ให้เพื่อนๆสามารถนำไปเลือกใช้ได้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องใช้ทุกตัวได้เราชอบตัวไหนแล้วเราค่อยเลือกเอาก็ได้นะครับ หรือจะใส่ทีละหลายตัวพร้อมกันก็ได้นะครับ ใส่ใส่แบตเตอรี่ C หรือจะเป็นพวก Drum Kit Drum Pro อะไรก็ได้นะครับ เอ็ม พี ที Power Drum Kit หรือจะใส่เป็นพวก Additive Drum ก็ได้นะผมเดี๋ยวผมจะค่อยทยอยแจกไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะเขาจะเขาจะบอกให้เราใส่เจ้า Microsoft Visual C บวกนี่นะครับผม เวอร์ชันใหม่เพราะเราอาจจะใช้เวอร์ชันเก่าแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะกด close ปิดไปนะครับผมกด next นะครับ จากนั้นกดปุ่ม finish ไปได้เลยนะเพื่อนๆครับ ทีนี้เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราปิดหน้าต่างเมื่อกี้ไปนะครับ จากนั้นเราทำการกดปุ่ม option ตรงนี้นะครับ เลือก preference เหมือนเดิมนะครับผม ตรง edit ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็กดปุ่ม add ไปนะครับผม เริ่มจากลงไปไปลงที่กลองก่อนนะ Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ เพราะว่าเรานำไปวางไว้ที่ Reaper ตรงนี้แล้ว วี ที นะครับผมก็ เมื่อเลือก วี ที เสร็จแล้วนะครับอ่าผมนี่นะครับ ก็กดปุ่มโอเคไปได้เลยนะครับ จากนั้นทำการ clear cache and rescan ไปหนึ่งครั้งนะครับนี่ Drum Pro มาแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ อ่า เอ็ม ที Power Drum Kit เนี่ยผมเคยวางไว้ก่อนหน้านี้เขาก็จะมาสแกนด้วยนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆครับตอนนี้ อ่าผมยังไม่กดปุ่ม apply นะเพราะว่ามันยังมีกีตาร์กับเบสอยู่ใช่ไหมกดปุ่ม edit นะครับผมกดปุ่ม add ไปนะครับ จากนั้นก็นี่นะไปที่ไดซีของเรานะครับ เนี่ย เพื่อนๆก็ไปที่ Program Files ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ที่เราไปอยู่ที่ Program Files ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ เราก็ไปที่ Steinberg นะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ Steinberg คราวนี้ถ้าเกิดเราจะเราอยากจะรู้ว่าเขามาอยู่ที่ Steinberg จริงหรือเปล่าเราก็เข้าไปดูก่อนก็ได้ครับนี่นะ ไปที่ วี ที ไปที่ ไดซี นะนี่นะครับ Program Files แล้วก็ไปดูที่ Steinberg นะครับว่าเขามาหรือยังอันนี้นะครับดับเบิลคลิกซ้ายก็ไปได้เลยนะครับ เจอ วี ที ก็ดับเบิลคลิกซ้ายก็ไปนะครับ อ่านี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเขาจะมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ทั้งทั้งเบสทั้งกีตาร์เลยนะครับ แสดงว่าถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้ก็ เมื่อเราเจอ Steinberg แล้วกด วี ที ตรงนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่ม โอเคไปได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการ clear cache and rescan นะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ มาแล้ว เบสกับกีตาร์นะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะ rescan ตัวเดิมๆเข้ามาด้วยนะผม ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเรากด clear cache and rescan มันจะเห็นชัดนะครับ ถ้าเกิดกด rescan มันจะไม่เห็นว่าตัวไหนเข้ามาบ้างนะแล้วก็กดปุ่ม เมื่อเสร็จแล้วกดปุ่ม apply แล้วก็โอเคนะเพื่อนๆครับนี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วสมมติว่าผมจะนำปลั๊กอินมาวางนะ เป็นกลองนี่ก็กด เอฟ เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นกดปุ่ม add นะครับ แล้วไปกดที่ new นะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับอ่า Drum Pro มาแล้วนะครับตรงนี้นะครับ กดปุ่ม add ไปได้เลยนะผม นี่นะครับ ก็ Drum Pro เข้ามาแล้วนะครับ สามารถกดฟังได้นะ เห็นไหมครับ สังเกตดูจะมีแถบขึ้นมานะครับ ตรงกลองนี่นะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็มีนะครับผม เวลาเพื่อนๆกดไปเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะว่าตรงนี้นะมันอยู่ตำแหน่งไหนก็จะมีแสงแป๊บๆขึ้นมาตรงนี้นะเพื่อนๆนะสามารถลากบาร์ตรงนี้ได้นะครับนี่นะ อย่างกองกระเดื่องนี้นะ เค วัน เนี่ยนะ นี่นะเขาจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆสามารถปรับได้นะ ตรงนี้ เค ทู ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็มีปุ่ม pan ให้เราคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากนะลากไปขึ้นลงล่างได้นะเพื่อปรับ เสียงไปซ้ายไปขวาอย่างนี้ได้นะเพื่อน เนี่ยจะมีแถบขึ้นนะสีเหลืองนะครับผม ตรงนี้เป็น snare นะเพื่อนๆครับเนี่ยเขาจะมีแถบขึ้นตรงนี้นะเห็นไหมเขาจะบอกว่า snare นะเพื่อนๆก็ สามารถเลื่อนปรับได้นะ นี่นะนี่ก็ snare อีกตัวหนึ่งนะ เราอยากจะรู้ว่าตรงไหนคืออะไรแล้วก็กดตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เป็น ไอ แอด นะครับเพื่อนๆครับนี่นะปุ่มอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆนี่เป็น ไอ แอด ก็ลองไปทดสอบดูได้นะเพื่อนๆครับซึ่งมันก็จะมีปุ่มให้เราปรับข้างบนด้วยนะครับนี่นะปรับปุ่มต่างๆนะผม ตรงนี้ก็สามารถเลือก preset ของเราได้นะครับเนี่ยนะ เห็นไหมครับเขาก็จะวิ่งวิ่งวิ่งเหมือนที่เราอ่ามันมีให้เรานะครับเมื่อกี้นี้นะโอเคนะสำหรับตรงนี้นะครับผมจะปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนต่อไปเป็น ชุดดนตรีชุดกีตาร์กับเบสนะซึ่งอยู่รวมๆอยู่ในนี้นะครับถ้าเรามี track กีตาร์โดยเฉพาะเราก็สามารถใส่เฉพาะกีตาร์อะไรอย่างนี้ได้นะครับ ทีนี้เราสมมติผมทำให้ดูแบบ รวมรัดสักนิดหนึ่งนะทีนี้ก็กดปุ่ม add นะครับผมที่ new นี่ก็คือมาดูเบสนะนี่นะครับผม เบสมันจะมีสองตัวนะตัวแรกเป็นเบสนะครับสามสิบสองบิตนะส่วนอีกตัวนึงเป็น เอ็กซ์ หกสิบสี่ ก็คือหกสิบสี่บิตนั่นเองนะเพื่อนๆครับเราเลือกตัวแรกนะที่เป็น สามสิบสองบิตก็กดปุ่ม add เข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับก็มาแล้วนะผมก็จะประมาณนี้นะผมเนี่ยนะ สามารถกดฟังเสียงได้นะกดปุ่ม on อย่างนี้นะ นี่นะครับก็จะมีปุ่มให้เราปรับได้นะผม ผมสามารถลากบาร์มานี่นะนิดนึงนะจอมัน จอมันแคบไปนิดนึงนะขออภัยด้วยนะสามารถเปิดเสียงเปิดปุ่มเอฟเฟกต์เขาได้หมดนะ นี่นะผมจะดังๆอย่างนี้นะ ก็สามารถเลือกปรับได้นะ สังเกตดูจะมีแถบขึ้นตรงนี้นะครับแสดงว่าใช้งานได้แล้วนะเพื่อนๆนะแล้วก็จะมีปุ่มปรับ ต่างๆให้เราเลือกใช้ใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ก็มีการเซตค่าต่างๆนะครับเนี่ยมีปุ่ม setting ให้เราด้วย สามารถเลือกเลือกปรับได้เลยนะผม ก็มี finger ประมาณนี้นะ แล้วตรง ตรงช่วงนี้นะสามารถกดบิดได้ด้วยนะเพื่อนๆครับ นี่นะผมคลิกซ้ายค้างลากนะครับผมบิดซ้ายบิดขวาตรง ตรงตัวปรับของเจ้า สายกีตาร์สายเบสเนี่ยนะเพื่อนๆก็โอเคนะสำหรับสำหรับตัวนี้ก็ลองไปศึกษาลองไปเล่นกันดูนะเพื่อนๆครับอันนี้ผมจะ add เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะก็กดปุ่ม add นี่นะครับ เลือกไปที่กีตาร์นะครับผมก็ มีสองตัวเหมือนกันนะอีกตัวนึงเป็น สามสิบสองบิตอีกตัวนึงเป็น เอ็กซ์ หกสิบสี่ ก็คือหกสิบสี่บิตนะเพื่อนๆก็เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม add ไปนะครับ นี่นะผมก็ได้แล้วนะครับ เป็นกีตาร์แล้วนะเพื่อนๆ เราก็สามารถเลือกปรับได้นะครับเนี่ย มีปุ่ม pan ปุ่ม width ปุ่ม double อะไรต่างๆนะครับ on off ก็มีหมดนะครับเพื่อนๆครับเนี่ย นี่นะผมก็มีเสียงดังๆเลยนะ เลือกบาร์ออกมานะครับผม นี่นะครับผมสามารถกดไปที่เส้นได้ด้วยนะครับ แล้วก็เราจะมีเลือกปรับอีกเยอะเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมปรับปุ่มเปิดปิด ตรงนี้น่าจะเป็น pick นะครับนี่นะเลื่อนเลื่อนได้ไหมอันนี้ไม่ได้นะ ตรงนี้นะจะมี pick ให้เรา แล้วก็สามารถสร้างปุ่มสร้างจุดต่างๆได้นะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับผมนี่นะ กดไปที่นะพวกเอฟเฟกต์ต่างๆของกีตาร์นะเพื่อนๆ มีปุ่มปรับปรุงแก้ไขต่างๆนะก็มี setting ให้เราด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเป็น finger นี่นะก็จะมีให้เราเลือกดูนะ ผมก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับผม ก็ลองนำไปศึกษาแล้วก็ใช้งานดูนะครับว่า ตรงนี้สามารถลากมาปิดได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วไว้ติดตามดูว่า อี พี ต่อไปผมจะสอนเรื่องอะไรอีกนะครับผมหรือจะแจกปลั๊กอินหรือเอฟเฟกต์ตัวไหนอีกก็ลองติดตามดูได้นะผม